เซน นายจะไม่ห้ามตำรวจเขาหน่อยเหรอ
ผู้ใหญ่เพชรถูกจับนะ คุณช่วยฝากตำรวจไปหน่อยสิ คุณต้องช่วยลูกผมสิ คุณจะปล่อยเพชรถูกจับไม่ได้นะ
คุณเซนครับ คุณออกจากตรงนี้ไปก่อนเถอะครับ
คุณไปไม่ได้นะ คุณต้องช่วยลูกผม คุณต้องช่วยลูกผม
หยุดนะไหนไหมยอมมอบตัวซะดีๆ พี่เพชรหนีไปพี่พี่เพชรหนีไปพี่ไปหนีไปพี่ เฮ้ยหยุดไปไหนหยุดหยุด เฮ้ยไปไหน
ลูกฉันไม่ได้จับมือพี่ระวังแม่ระวังคุณตำรวจ จับลูกแม่ระวังมาลูกคุณตำรวจจับลูก
หยุดแม่มัน
ไม่ทำอะไรอ่ะ
มาเทลูก
มาใจมึงเลย
อยู่เฉยอยู่เฉย
เฉย เบาๆดิ ดิ้นเหรอ
คุณตำรวจ คุณตำรวจคุณตำรวจจับลูกฉันทำไมอ่ะ ลูกฉันทำอะไรผิดคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า
ลูกของคุณเป็นผู้ต้องหาคดีทะเลาะวิวาททำลายร่างกายแล้วก็ฆ่าคนตายครับ
แม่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 ใครก็ได้ช่วยแม่ผมทีครับแม่พยาบาลพยาบาลเฮ้ยแม่ แม่แม่ปล่อยผมจะไปหาแม่ปล่อยแม่ แม่ แม่ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับแม่ แม่ ช่วยด้วยครับแม่ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยแม่ผมที แม่ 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 แม่
คนไข้หัวใจหยุดเต้น คุณหมอคะช่วยด้วยค่ะคุณหมอคะ คุณหมอคะคุณหมอคะช่วยด้วยค่ะคุณหมอคะ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้